สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาภาษาไทยนะคะ ก็มาพบกับครูเหน่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนรู้กันในกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ ก็คือในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ เราก็จะไปเรียนรู้ในหน่วยธรรมชาติรอบตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอ่าเด็กๆคิดว่าธรรมชาติรอบตัวของเรามีอะไรบ้างคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะอ่านี่เลย เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะอ่าธรรมชาติรอบตัวของเราอย่างแรกเลยคืออะไรเอ่ยอ่าก็คืออากาศนั่นเองนะคะ ที่เราใช้หายใจอยู่ในทุกๆวันนะคะ ซึ่งอากาศนะคะก็จะมีอยู่ในท้องฟ้านะคะ แล้วก็อยู่รอบๆตัวเราเลยนะคะ ต่อไปค่ะอ่าคืออะไรคะภาพนี้ใช่แล้วค่ะเด็กๆคือต้นไม้นั่นเองนะคะ ซึ่งต้นไม้นะคะก็จะอยู่ในป่านะคะ แต่จริงๆแล้วทำไมคะ บริเวณบ้านบริเวณสถานที่ต่างๆทำไมคะ ก็มีต้นไม้เช่นเดียวกันนะคะ แต่หลักๆเลยต้นไม้ทำไมคะ ก็จะอยู่ในป่านะคะอ่ะต่อไปนะคะ คืออะไรคะเด็กๆ สีขาวๆเด็กๆคิดว่าคืออะไรคะใช่แล้วค่ะ คือทรายนั่นเองนะคะ ซึ่งทรายนะคะ เราก็จะพบได้ที่ไหนคะ ที่ทะเลนะคะ แต่ต่างประเทศทำไมคะ นอกจากจะพบที่ทะเลแล้ว นี่ทำไมคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรคะ ทะเลทรายนั่นเองนะคะ ซึ่งในประเทศไทยนะคะจะไม่มีนะคะ ทะเลทรายนะคะจะพบได้ที่ต่างประเทศเท่านั้นนะคะอ่าอย่างเช่นที่ซาฮารานะคะอ่าก็จะเขาเรียกว่าทะเลทรายซาฮารานะคะ เป็นต้นเนาะอ่ะต่อไปนะคะเด็กๆค่ะอ่าคืออะไรคะ ภาพนี้คือก้อนหินใช่ไหมคะ ก้อนหินเราก็จะพบได้ที่ไหนคะ ที่ภูเขานะคะ ซึ่งเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ อยู่ตามภูเขา ก้อนหินก้อนเล็กๆนะคะ ทั้งที่สวยงามและไม่สวยงามที่เราเห็นเป็นก้อนเล็กๆนะคะ อันนั้นนะคะ ก็ถูกนำมาจากภูเขาเหมือนกันนะคะ โดยที่มนุษย์เป็นคนไปนำมานะคะอ่ะต่อไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ คืออะไรคะ คือน้ำนะคะ ซึ่งน้ำนะคะ ก็แหล่งที่เราจะพบได้เลยก็คือเป็นที่ไหนนะคะ ทะเลนะคะ แม่น้ำลำคลองต่างๆ เช่นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำคงคานะคะ เป็นต้นนะคะ และอีกหนึ่งอย่างธรรมชาติรอบตัวเราอีกหนึ่งอย่างที่เป็นสิ่งมีชีวิตคืออะไรคะ คือสัตว์นั่นเองนะคะ สัตว์ก็เป็นธรรมเป็นธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านนะคะ ในเล่มอ่านให้แม่ฟังนะคะ ให้เด็กเปิดมาที่หน้า สามสิบห้า นะคะ มีเลขสามกับเลขห้านะคะอ่าเลขสามนะคะนำหน้าเลขห้านะคะอ่ะเปิดหรือยังเอ่ย ถ้าเปิดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านพร้อมๆกันนะคะอ่าพร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ตาแก่มีลูกสิบคน ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง นั่งกินลองกอง สาม สี่ นั่งกินโรตี ห้า หก นั่งกินห่อหมก เจ็ด แปด นั่งกินกล้วยแฝด เก้า สิบ นั่งกินกล้วยดิบ ปวดท้องร้องไห้ฮือ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่มพัฒนาภาษาไทยเล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้เปิดมาที่หน้าที่ สิบห้า นะคะ มีเลขหนึ่งนำห้าแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูเหน่งจะให้เวลาเด็กเปิดนะคะอ่าเจอไหมคะอ่าเจอแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่ามาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้านี้เขาบอกว่าให้เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคอ่ะก่อนที่เราจะนำคำไปเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาให้คำว่าอะไรมาบ้างนะคะคำแรกนะคะคำนี้อ่านว่าซี่ ซอ อี ซี ไม้เอกซี่ ต่อไปค่ะคำว่าปี ปอ อี ปีนะคะคำที่สามคือคำว่าที่ ทอ อี ที ไม้เอกที่นะคะคำต่อไปคำนี้ ดี ดอ อี ดี และคำสุดท้ายค่ะ สี สอ อี สีนะคะอ่ะเขาให้เด็กๆนะคะนำคำทั้งห้าคำนี้นะคะมาเติมในช่องว่างนะคะของแต่ละประโยคนะคะเดี๋ยวเรามาดูประโยคแรกนะคะเขาบอกว่าพี่ชอบจุดจุดจุดแดงอะไรคะเด็กๆคิดว่าน่าจะคำว่าอะไรมาเติมคะอ่าพี่ชอบสีแดงนะคะเด็กๆก็เขียนคำว่าสีลงไปแบบนี้นะคะอ่า ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง น้องมีฟันสอง สองอะไรคะ จุดๆๆถูกต้องค่ะ น้องมีฟันสองซี่นะคะ อ่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหม อีกสามข้อที่เหลือนะคะ เด็กๆลองเติมเองดูนะคะลูก อ่ะ เดี๋ยวคุณเองจะบอกนะคะว่ามีประโยคว่าอะไรบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขีดฆ่าคำที่เราเติมไปแล้วนะคะ มีคำว่าสีกับคำว่าซี่นะคะ ก็จะเหลือสามคำนะคะ มีคำว่าปี คำว่าที่ และคำว่าดีนะคะ เรามาดูประโยคที่สามก่อนนะคะ ประโยคที่สามบอกว่า ฉันเป็นเด็ก จุดๆๆ เอ๊ะ เด็กอะไรนะ ลองดูนะคะ และข้อที่สี่ ฉันอายุห้า ต้องเติมคำว่าอะไร เด็กๆลองดูนะคะ และคำสุดท้าย ย่าอยู่ จุดๆๆ บ้านอยู่ที่ไหนนะ อ่ะ เมื่อเด็กเติมเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้หยิบหนังสือเล่มธรรมชาติรอบตัวนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาเลย แล้วเปิดมาที่หน้า ยี่สิบเก้า นะคะ ในตอนแรกใช่ไหมคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวไปแล้วใช่ไหมคะ ในหน้านี้ก็ให้เด็กๆนะคะ สังเกตนะคะ แล้วก็สำรวจธรรมชาติบริเวณโรงเรียนนะคะ หรือจะบริเวณที่บ้านของเด็กก็ได้นะคะ แล้วก็มาวาดภาพลงในกรอบสี่เหลี่ยม พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ ซึ่งธรรมชาติที่เด็กจะต้องสังเกตก็จะมีดินนะคะ อ่า ช่องแรกคือดิน มีต้นไม้นะคะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย ดูซิ อ่า มีน้ำนะคะ แล้วก็สัตว์นะคะ ที่เด็กจะต้องสังเกต เด็กๆสังเกตเสร็จแล้วนะคะ ว่าเป็นอย่างไร มีลักษณะอย่างไร เด็กก็นำมาวาดรูปนะคะ ลงในกรอบที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้เดี๋ยวเรียนจบแล้วเด็กๆถึงค่อยไปสังเกตดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานกันก่อนเลยนะคะ อ่า เป็นใบงานของวันอะไรคะ วันนี้เป็นวัน วันจันทร์นะคะ ที่เท่าไหร่ ที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่ะ เปิดมาเลยนะคะ อ่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เติมพยัญชนะและก็สระนะคะ ที่หายไปให้มีความหมายถูกต้องนะคะ อ่ะ มี มีรูปภาพนะคะ ในใบงานของเราจะมีรูปภาพนะคะ แล้วก็มีเป็นคำนะคะ อ่า ที่พยัญชนะและสระหายไปเด็กๆลองดูข้อแรกนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าเป็นภาพอะไรคะ อ่า เป็นคุณหมอใช่ไหมคะ กำลังทำอะไรดูสิ กำลังรักษาใช่ไหมคะอันนี้นะคะก็คือการผ่าตัดนั่นเองนะคะอ่ะผออาผา อ่ะแป๊บนึงนะคะอ่ะผออาผาไม้เอกผ่าตออะดอตัดผ่าตัดเอ๊ะพยัญชนะหรือสระอะไรหายไปบ้างคะ อ่ะคำว่าผ่าคำแรกก่อน อะไรหายไปคะเด็กๆผออาผาไม้เอกผ่าอะไรหายไปคะ สระอากับอะไรคะ ไม้เอกหายไปเด็กก็เติมลงไปให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะอีกคำหนึ่งคำว่าตัดตออะดอตัดอะไรหายไปคะ ใช่แล้วค่ะดอเด็กหายไปนะคะเด็กก็เติมลงไปนะคะอ่ะอีกข้อหนึ่งภาพนี้เป็นอะไรคะ ชิงช้าใช่ไหมคะอ่าชออีงอชิงชออาชาไม่โทช้าชิงช้าเด็กๆดูสิคะว่าอะไรหายไปบ้างคำว่าชิงนะคะอะไรหายไปคะสระอะไรหายไป สระอินะคะหายไปกับอะไรคะกับงองูนะคะหายไปเด็กก็เติมลงไปนะคะแบบนี้แล้วก็คำว่าช้าตัวอะไรหายไปคะชอช้างใช่ไหมคะอ่าคำนี้อ่านว่าชิงช้าชออีงอชิงชออาชาไม่โทช้านะคะ อ่าอีกกี่ข้อคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกหกข้อที่เหลือนะคะเด็กๆลองทำเองดูนะคะลองดูว่าพยัญชนะหรือสระอะไรหายไปเด็กก็เติมให้ถูกต้องนะคะค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เก็บหนังสือเก็บชีทแบบฝึกหัดเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน ชั่วโมงหน้านะคะอ่านในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ